Xin chư thiên và nhân loại hoan hỷ thọ lãnh phước báu đại lễ dâng y Ca Sa Kathina mà chúng con đã trong sạch làm trong ngày hôm nay.
Sa thú sa thú lành thay. Nơi theo gương đấng từ bi xuất gia.
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์การสร้างมหากาลทาน โครงการทอดกฐินสมทบในต่างประเทศ 500 กว่าวัดทั่วโลก โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ได้จัดทำโครงการเชื่อมสายสัมพันธ์ชาวพุทธผ่านบุญกฐิน โดยในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มีตัวแทนคณะสงฆ์กอง AEC วัดพระธรรมกาย เดินทางไปทอดถวายณประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 แบ่งเป็น 3 สาย จำนวน 21 วัด โดยรอบสุดท้ายจัดทอดกฐินสมทบในเขตเวียดนามใต้ มีรายละเอียดดังนี้ วันที่ 12 พฤศจิกายน วัดเฟือกเซิง จังหวัดดองนาย มีพระธรรมจารย์ทิกบูจันเป็นเจ้าอาวาส วันที่ 14 พฤศจิกายน วัดเงียนถุย เมืองโฮจิมินห์ มีพระธรรมจารย์ทิกฟักจาดเป็นเจ้าอาวาส วันที่ 15 พฤศจิกายน วัดเฟือกหาย จังหวัดวุงเต่า มีพระธรรมจารย์ทิกมินฮัน เป็นเจ้าอาวาส ประเทศเวียดนามเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีประชากรนับถือพระพุทธศาสนามายาวนานกว่า 2,000 ปี แต่เนื่องจากในอดีตได้รับผลกระทบจากการทำสงครามกับประเทศมหาอำนาจ และจากสถานการณ์การเมืองการปกครองในประเทศ ทำให้ปัจจุบันมีชาวพุทธที่ยังคงนับถือพระพุทธศาสนาประมาณ 20% ของประเทศ โดยมีวัดนิกายมหายานเป็นส่วนใหญ่ และมีนิกายเถรวาทซึ่งกระจายอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศ แม้ประเทศนี้จะมีระบบการเมืองการปกครองแบบสังคมนิยม แต่กลุ่มชาวพุทธที่มีอยู่ในปัจจุบัน ยังมีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งและมั่นคง คาดว่าจำนวนชาวพุทธจะขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตอันใกล้นี้